อยู่ใต้ศาลานะคะ อยู่ศาลา รอทำพิธีค่ะ รอทำพิธีค่ะ ทำพิธีสงฆ์ รอทำพิธีอันถวายจตุปัจจัย หรือว่าถวายสังฆทานนะคะทุกคน อยู่ในศาลานะคะ อยู่ใต้ศาลานะคะ ใต้ศาลาของพ่อมงอยนะคะ อันนี้หมุนรอบเลยค่ะเนี่ย <laughs> หมุนรอบเลย เปิดพัดลมมันฮ้อนค่ะ มันฮ้อน เซลฟี่เลยค่ะเนี่ย เซลฟี่เลย ด็อกเตอร์ที่ถ่ายรูป ด็อกเตอร์ที่ถ่ายรูปอีก เอ้า อันด็อกเตอร์ถ่ายรูปก่อน ด็อกเตอร์ถ่ายรูปก่อนค่ะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ หลวงพ่อนั่งรออยู่นะคะ อันนี้หลวงพ่อนะคะ นั่งรอทำพิธี รอเริ่มทำพิธี ยังบ่ทันได้เริ่มพิธีนะคะ เพราะว่าเริ่มพิธีก่อนฉันเพลนะคะ เสร็จพิธีแล้วเพิ่นก็ฉันเพลเลยนะคะ ประกาศแล้ว ประกาศแล้ว หลวงพ่อรอทำพิธี ประเพณีบ้านเฮานะคะ ทุกภาคละค่ะ ของทั่วทุกประเทศละค่ะ ประเพณีพร้อมกันเมิดนะคะ ประเพณีสงกรานต์ สรงดูก ถวายสังฆทาน ทอดบังสุกุล หาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อุทิศส่วนกุศลสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผู้ถังกับตะกร้า กระต่าใส่ของมาค่ะ อันนั้นสังฆทานที่เฮ็ดแล้วแล้วนะคะ ถามข่าว ถามข่าวกัน อีก เริ่มแล้วค่ะ เพิ่นเริ่มพิธี เพิ่นก็สิเริ่มพิธีแล้ว เพิ่นก็สิเริ่มพิธีแล้วนะคะเด้อ เริ่มใกล้พิธีแล้วค่ะ สาธุ อีกจักหน้อยหนึ่งใกล้สิพอ 3 นาทีแล้วค่ะ 3 นาทีแล้วก็สิได้ทำการยุติในคลิปนี้ค่ะ เริ่มทำพิธีใกล้ 10 โมงแล้วค่ะ ขอยุติคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีทุกดีทุกคนค่ะ